ดูในส่วนของธนาคารเฉพาะกิจของรัฐนะครับที่ก็เป็นหนึ่งภาคส่วนที่ให้ความช่วยเหลือด้านสินเชื่อสำหรับแรงงานไทยที่เดินทางกลับมานะครับก็เป็นโครงการที่ตั้งขึ้นมารองรับโดยเฉพาะนะครับสำหรับโครงการสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทยอิสราเอลเพื่อจะรองรับแรงงานที่เดินทางกลับไทยให้สามารถนำไปชำระหนี้ที่ก่อนหน้านี้อาจจะกู้ยืมมาสำหรับจะเดินทางไปทำงานที่โน่นนะครับหรือว่าจะลงทุนประกอบอาชีพก็แล้วแต่เพื่อทดแทนการขาดรายได้หลังจากเดินทางกลับมาประเทศไทยครับโดยทางผู้อำนวยการธนาคารออมสินคุณวิทัยรัตนากรบอกว่าธนาคารเองก็พร้อมปล่อยกู้คนละไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ยต่ำแบบลดต้นลดดอก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีระยะเวลาชำระคืนไม่เกิน ยี่สิบ ปีโดยปีแรกไม่ต้องชำระเงินต้นจ่ายแค่ดอกเบี้ยด้วยนะครับและไม่ต้องมีหลักประกันเลยคือขอแค่ว่าคุณเป็นคนไทยที่ไปทำงานที่นู่นแล้วกลับมาก็สามารถจะเข้าร่วมโครงการได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำประกันด้วยครับโดยสามารถยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศครับ
ส่วนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะคะ ปล่อยสินเชื่อให้คนละไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท คิดดอกเบี้ยลดต้นลดดอกในอัตรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเช่นเดียวกัน ปลอดชำระหนี้เงินต้นสูงสุด สิบสอง งวดแรก ระยะเวลาชำระคืนเงินงวดสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ปี สามารถยื่นขอสินเชื่อได้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ทางด้านของนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยครับว่าสำหรับการคิดดอกเบี้ยนั้นจะแบ่งเป็น สามเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลช่วย สองเปอร์เซ็นต์ แรงงานที่กู้ก็จ่ายเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตกเฉลี่ยผ่อนต่อเดือนเดือนละ หกร้อยแปดสิบเก้าบาทแปดสิบสี่ สตางค์เท่านั้นครับนอกจากนี้กระทรวงแรงงานก็ยังเสนอที่ประชุมเป็นกรณีพิเศษว่าเงินเยียวยาผู้ที่เดินทางกลับมาแล้วจากเดิมเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน อาจจะไม่เพียงพอจะขออนุมัติงบกลางจ่ายเพิ่มเป็นคนละ ห้าหมื่น ได้ไหมนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็รับปากในที่ประชุมและอาจจะไม่ให้มีผลย้อนหลังสำหรับผู้ที่เดินทางกลับมาก่อนด้วยครับซึ่งในการประชุมครม.ครั้งหน้าก็จะให้กระทรวงแรงงานเป็นผู้เสนอเรื่องนี้เนี่ยเข้ามาพิจารณาในที่ประชุมก่อนจะอนุมัติเงินให้อย่างเป็นทางการส่วนวงเงินนั้นต้องรอดูครับว่าจำนวนคนที่สมัครใจเดินทางกลับมามีจำนวนเท่าใดนอกจากนี้ครับกระทรวงแรงงานก็ยังเสนอขอให้มีการพักชำระหนี้หนึ่งปีทั้งต้นและดอกแก่แรงงานไทยที่เป็นหนี้สถาบันการเงินวงเงินคนละไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทด้วยนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ